กฤษนะล้วงลูกพรีเมี่ยมอาทิตย์นี้ เยือนพิพิธภัณฑ์ศิลปะล้วงชีวิตที่เหลือเชื่อของพระเอกตลอดกาล ยอดชาย เมฆสุวรรณ
สวัสดีครับคุณยอดชายครับ
สวัสดีครับ <chuckles>
โอ้โหนี่พระเอกอมตะอีกท่านหนึ่งของวงการบันเทิงประเทศไทย
อา
ถึงวันนี้ในวัย 20 ปลายๆก็ยัง smart man
<laughs> 73 ครับ <laughs>
27 จะครบ100แล้ว
27 จะครบ 100
โอ้โห แม่แต่ยังทะมัดทะแมงยังแหมปราดเปรียว
แกล้งหนุ่มแกล้งหนุ่ม <laughs>
ยังแกล้งอยู่
ผมผิดตรงไหนที่ยังไม่แก่ ร่างกายยังไม่พันแปร ผมยังไม่แก่เกินวัย ผิดด้วยหรือที่ผมถือเอาความสุขใจ
มาวันนี้ มาคุยกับคุณยอดชายอดีตพระเอกชื่อดังของประเทศไทยอีกท่านหนึ่งเนี่ย วันนี้มาชมภาคศิลปะ
ครับ
ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะ ยอดชาย เมฆสุวรรณ อันนี้สไตล์ไหนครับคุณยอดชายครับ
<chuckles> แบบร5ศิลปะแบบสมัยร5ก็เรียกเรเนซองส์หรืออะไรในทำนองเนี้ยผมก็ไม่ค่อย
อ๋อแบบยุโรปคลาสสิกนี่นะครับ
แบบยุโรปคลาสสิกแบบยุโรปคลาสสิก
ผสมผสานแบบ
ผสม
ตำรับไทยไปด้วยยุคสมัยร.5
ใส่พวก
เลยนะครับ
ใส่ความเป็นไทยลงไป
โอ้เนี่ยก็ออกมาเป็นเรือนศิลปะที่มีเอกลักษณ์สวยงามคลาสสิกเลยนะครับ
ครับ
โอ้นี่หมายความว่าคุณยอดชายนี่ไปดูแบบเองไปศึกษาแบบเองมาเขียนแบบบ้านเองเลยครับ
ครับ ฮะ
โอ้นะฮะ
แล้วก็ผสมผสานกับความชอบของเราด้วย
โอ้เลยออกมาเป็นแบบที่เห็นนี่นะครับ
เลยออกมาเป็นแบบที่เห็นเนี่ย
โอ้โห นี่ขนาดไม่ได้ร่ำเรียนทางศิลปะมานะครับเนี่ย คุณอายอดชายยังสถาปนิก เอ้ย สถาปนิกได้ขนาดนี้ มองไกลๆก็ว่าสวยแล้ว แต่ถ้ามองถึงรายละเอียดใกล้ๆเนี่ย ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลย ดูจากหน้าบัน หน้าจั่ว แม่วิจิตรงดงามสวยงามลงตัว อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
มันเป็นความชอบ ลึกๆตั้งแต่นานมาแล้วนะฮะมันไม่ทราบว่าทำไมมันถึงชอบมันเห็นแล้วมันเกิดความรู้สึกว่าประทับใจ แล้วมันก็เลยเอามาผสมผสานใส่ลงไปในหน้าบันตรงนี้ก็
อ๋อ
เอามาจาก วังบางขุนพรหม
โอ้ครับแล้วก็ไปดูงานดูแบบมา
ฮะ ฮะฮะฮะ
แล้วก็นำมาประยุกต์ผสมผสาน
ใช่ผสมผสาน
โอ้ครับ
ก็ได้รูปแบบออกมาอย่างนี้
และที่ช่วยแต่งแต้มความขลังของอาคารพิพิธภัณฑ์ยอดชายเมฆสุวรรณก็คืองานศิลปะ
ใช่ฮะ
ประติมากรรมต่างๆนี่อันนี้เป็นผลงานคุณยอดชายทั้งหมดเลยนะครับ
ครับใช่ครับ
อันนี้รูปอะไรครับคุณยอดชายครับ
คุณกฤษณะเห็นไหมแล้วผมว่าความรู้สึกของคุณกฤษณะก็ต้องรู้นะว่าคนเราเนี่ยนะ ใส่หัวโขนอยู่ ไม่ยอมถอดหัวโขนแล้วก็ทั้งที่แก้ผ้าหมดแล้วแต่ก็ยังใส่หัวโขนลำป้อเนี่ย
อ๋อเหมือนกับคนมาที่ยึดติดในหัวโขนในตำแหน่ง เกียรติยศต่างๆ
ฮะ
ซึ่งมันไม่จีรังยั่งยืนเนี่ย
ไม่จีรังยั่งยืน
โอ
เกิด้มาเพียงพักเดียวเดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ตาย แต่ว่าทุกคนก็ยังยึดติดอยู่เท่าที่สังเกตนะไม่ยอมปล่อยวาง หัวโขนเนี่ยมันหนัก เราใส่มันก็หนัก
โอ
ถ้าเราถอ้ดซะมันจะสบาย
ก็เลยมาปั้นเป็นประติมากรรมเอาไว้เป็น
ฮะฮะ
คติเตือนใจ
เป็นคติเตือนใจว่า หัวโขนเนี่ยถอดซะเมื่อถึงเวลาก็ถอดซะอย่าไปใส่มันนานนักมันหนัก
คือนอกจากจะเป็นงานศิลปะที่สื่อสะท้อนอารมณ์แล้ว ผลงานทุกชิ้นของคุณอายอดชาย ยังส่องสะท้อนความคิด แฝงไปด้วยคติธรรม ปรัชญาในการดำเนินชีวิตอีกด้วย
ก็รูปนี้เป็นรูปที่ ท่านกบ เป็นพระโอรสของเสด็จองค์ชายใหญ่
อ๋อที่เคยเป็นข่าวสมัยโอ้โห20 ปีก่อนกับหมอลูกปลาสมัยนู้นเลยนะครับ
หม่อม กระหม่อมลูกปลาฮะ
ยังไงครับ
ท่านก็โทรมาแล้วก็เสด็จมาที่บ้านเลย
แล้วครับ
มาเสวยข้าว เชียน พี่อยากปั้นรูปพี่กระหม่อมลูกปลานะกำลังกอดกันจูบกัน แล้วท่านก็ บอกแบบรูปร่างลักษณะให้ดูนะ บอกช่วยปั้นให้พี่หน่อย เราก็เชียนช่วยปั้น หม่อมลูกปลาแล้วก็พี่เนี่ยกำลังจูบกันนะให้เอาให้เหมือนเลยนะ เราก็สเก็ตให้ดูพอแล้วเราก็บอกว่าท่าน
อ๋อ
มันไม่ balance นะท่านตัวเล็กหม่อมลูกปลาอ้วนมันก็ไม่สวย เอางี้ ผมก็เลยเอาหุ่นของนางงามคนหนึ่งอะแล้วเอาหุ่นของเราตอนสมัยหนุ่มๆอะ ใส่เข้าไป
คุณยอดชายเองสมัยเป็นพระเอกล่ำบึกหล่อเหลานี่นะ
ใส่เข้าไป
ใส่มาได้
แล้วก็ไปบอกกับท่านบอกนี่ท่าน สเก็ตเป็นโมเดลให้ท่านดูว่าเนี่ยอย่างนี้ได้ไหมสวยนะเชียนดีพี่เอาอันนี้พี่เอาอันนี้ก็เลยปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือโทษเป็นหน้าท่านกบถูกไหมฮะ
เป็นหน้าผม
อ้าวเป็นหน้าคุณยอดชาย
<laughs> เป็นหน้าผมไงคือ แล้วก็ไปให้ท่านดูบอก ดีไหมท่านบอกเอ้ยดีเชียนหล่อเลยหล่อเลย เราก็หล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเบิกตังค์ ท่านบอกเชียนพี่ยังขายที่รังสิตไม่ได้เลย <laughs> ก็เสร็จเลยเราก็เลยพอดีท่านมีอันเป็นไปสิ้นชีพตักใสก่อนนะ
อ๋อ
ตอนนี้ ก็เลยเอา
รูปปั้นนี้ปฏิมากรรมก็เลยมาอยู่ที่นี่
มาอยู่ที่นี่แล้วก็มาเป็นวงเวียนแล้วก็เป็นน้ำพุเพราะว่าท่านจินตนาการเอาไว้ไงว่าท่านอยากจะสร้างวัง แล้วก็มีรูปปั้นในตั้งอยู่ข้างหน้ารูปท่านกับหม่อมลูกปลาจูบกัน
อ๋อ
แล้วก็มีน้ำพุแล้วก็ ทำจินตนาการของท่านให้เป็นความจริงไง
ครับ
เลยทำเป็นวงเวียนแล้วก็น้ำพุเหมือนกับที่ท่านจิน้ตนาการเอาไว้
โอ มาที่ด้านหลังพิพิธภัณฑ์คุณยอดชาย เมฆสุวรรณนะครับแหม่สไตล์เรเนซองส์ ร่วมสมัยคลาสสิกกับไทยนะครับ
ผสมกัน
แหม่สวยทุกมุมเลยนะครับ
มั่วจะบอกว่ามั่วก็ได้
<laughs> เพราะเจ้าของดำเนินการเองทุกขั้นตอนเลยฮะ
<laughs> ครับ
ตั้งแต่ออกแบบ
ตั้งแต่ออกแบบหาบริษัทมาสร้างแล้วก็โดนบริษัทเบี้ยว
แล้วไงอีกฮะ โดนโกงอีกนะฮะ
โดนเบี้ยวก็เราก็ต้องไปหาช่างแต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมาทำพอ โครงสร้างเสร็จปั๊บก็ ฉาบก่อฉาบอะไรต่ออะไรเนี่ยขึ้นไปทีละชั้นทีละระดับระดับแล้วมาถึงขั้นติดลายนะเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ไปหาช่างอีกชุดหนึ่งมาคือเราต้องไปหาช่างเองหมดแล้วก็ต้องคุมอย่างละเอียด
โอ้ โอ้
การที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยทำความดีอะไรสักอย่างเนี่ยมักจะมีมารผจญครั้งแรก เกือบตาย
ยังไงครับ
ขับรถไป อยุธยาถูกรถชน
ระหว่างที่สร้าง
ยังไม่ได้สร้างก็
ที่ กำลังจะสร้าง
กำลังจะสร้างถูกรถชน แย่เลยแฟนก็ โอ้โหบอบช้ำหมดเลย
เหลือขับเองนะฮะ
ขับเอง
อ๋อ
ก็นั่นจุดหนึ่งแล้วอีก
ก็รอดมาได้
รอดมาได้พออีกครั้งหนึ่งก็มีคนมาชวนทะเลาะ จะให้เรามีเรื่องมีราวอะไรต่ออะไรต่างๆเราไอ้นี่สงสัยมารแน่ๆเลย
เหมือนจะมาก่อกวนไม่ให้เราคิดทำโครงการที่เราคิดฝันอย่างนี้เอาไว้ได้สำเร็จนี่นะ
ใช่ ใช่ฮะผมนึกในใจว่านี่มารก็ไม่เอาไม่ยุ่งกับมันไม่อะไรทั้งสิ้น
อ๋อ
ก็เลิกลากันไป
ครับ
แล้วก็พอสร้างปั๊บก็มีมารมาอีกละไอ้คนขี้โกงน่ะเบิกเงินไปปั๊บก็ ก็หนีเลยหนีเลย
เชิดเงินเราหนีไปเลย แต่เราก็ไม่ท้อถอย
ไม่ท้อถอยก็ทำต้องสู้เว้ย
อย่างที่โบราณท่านว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด แต่ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ สุดท้ายพิพิธภัณฑ์ศิลปะยอดชายเมฆสุวรรณก็เสร็จสมบูรณ์ตั้งเด่นเป็นสง่าอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ที่แปลงเนี่ยที่มาสร้างพิพิธภัณฑ์ในปัจจุบันริมถนนบรมราชชนนีนะครับ
ฮะ
ได้มาแบบเหมือนได้เปล่านะครับ
คือพระให้อะพระให้
ที่พระให้
ฮะพระให้
ยังไงครับ ขอพระมาขอวัดมาเลยครับ
ไม่ใช่ คือมีอยู่วันหนึ่งนะฮะคุณอาซึ่งเป็นสะใภ้เป็นอาสะใภ้เนี่ยนะ ท่านไปไหว้พระสมเด็จวัดพลับ ในขณะที่ท่านกำลังกราบหลวงพ่อวัดพลับอยู่เนี่ยนะฮะ ก็มีคนแก่คนหนึ่ง พูดสดังลั่นเลยหลวงพ่อช่วยลูกด้วยลูกจะโดนยึดที่แล้วอีก7 วัน อาก็เลยบอกเหลืออยู่ที่อยู่ตรงไหนล่ะไปหาหลานฉันสิก็พามาแล้วก็พามาดูที่แปลงเนี่ยที่แปลงเนี่ยอยู่กลางทุ่งนาเลย กลางทุ่งนา
ตอนนั้นคุณยอดชายมาด้วย
มาด้วยทำ
ตอนนั้นเป็นพระเอกหนังแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วนะครับ
เป็นแล้วฮะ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 
แหมพอเริ่มมีเงินแล้วตอนนั้น
ฮะมาฮะมีเงินละมีเงินละก็เรา ก็มาดู มันเหมือนมีเสียงกระซิบบอกให้เอาไว้ถนนจะตัดผ่าน
มันเป็นสมัยก่อนนี่สักกี่ปี30-40 ปีแล้วมั้งฮะ
ตั้งแต่ถนนปิ่นเกล้ายังไม่ตัดผ่าน
10 ไร่ 300,000
แกไปขายฝากไว้200,000
อ๋อ
ตอนนี้แกต้องการ300,000
ก็ตกไร่ละ 30,000 โดยประมาณสมัยนั้นนะครับ
เราก็ให้แกไป300,000เสร็จแล้วพอถนนตัดมาปั๊บได้ค่าเวนคืนมา260,000ก็เท่ากับซื้อที่ตรงนี้40,000
โอ้
40,000เอาหารไป8 ไร่สิได้ไร่ละเท่าไหร่ นะฮะ
40,000ไร่เยอะ
2 4 8 ไร่ละ 4,000 ประมาณ
4,000 เดือนมา 3,000 กว่าบาท
นะแค่นี้ก็เหมือนกันได้เปล่า
อ๋อ
ก็ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะทำโรงแรม เฮ้ยไม่ได้เว้ย พระให้ก็ต้องสร้างวัดสิ สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์กับ คนทั้งหลายที่จะเข้ามาดูมาชม เป็นประโยชน์กับวงการบันเทิงด้วย นะและเป็นประโยชน์กับพวก อนุชนรุ่นหลังที่จะมาดูงานศิลปะของเราก็เลย
อ๋อ
ทำให้พิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมาแล้วก็ข้างในก็เป็นรูปอย่างที่ เป็นรูปโบสถ์มีพระอริยสงฆ์อะไรอยู่ในนั้นเยอะแล้วตอนหลังก็อาจจะให้คนมานั่งปฏิบัติธรรมกัน
โอ
อะไรแบบนี้ก็เลย้คิดทำแบบนี้ดีกว่า
ครับ
ก็เลยทำพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา
นี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างพิพิธภัณฑ์ศิลปะยอดชายเมฆสุวรรณในเนื้อที่ 7 ไร่ ซึ่งนอกจากอาคารพิพิธภัณฑ์สวยสง่าคลาสสิกนี้แล้ว ยังมีสวนหย่อมพร้อมด้วยงานประติมากรรม ฝีมือประติมากรของคุณอายอดชาย ให้ได้ผ่อนคลายสายตาอยู่เป็นระยะระยะอีกด้วย
ด้านหลังอาคารพิพิธภัณฑ์คุณยอดชายนะครับก็จะมีประติมากรรม หนุ่มหล่อกำลังนั่งอะไรฮะเต้จุ้ยครับ
<laughs> กำลังนั่งคุ้นคิด
คุ้นคิดนะครับอันนี้รูปใครครับเนี่ยฮะ
ก็ หอภาพยนตร์
ครับ
โดยอาจารย์โดมเนี่ย <coughs> มาให้ผมปั้นรูปของตัวเองเนี่ยไปไว้ที่หอภาพยนตร์นะรูปเนี่ยอยู่ที่หอภาพยนตร์รูปหนึ่ง เราก็เลย ก๊อปปี้มาไว้ที่นี่รูปหนึ่งที่ปั้นประมาณ3 เดือน ปั้นไปทีละนิดทีละหน่อย3
อ๋อ
เดือน3 เดือน 6-7 ปีประมาณเนี้ยไม่ถึง10ปีฮะไม่ถึง10
อ๋อ
ปี
แล้วคุณยอดชายปั้นรูปตัวเองนี่เยอะไหมครับ
ก็มีอยู่ 2-3 รูปฮะ 2-3 รูป
อ๋อก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ
ไม่เยอะฮะเพราะ
ส่วนใหญ่ปั้นคนอื่น
ปั้นคนอื่น
อ๋อครับทำไมไม่ค่อยชอบปั้นตัวเองครับ
ฮะ ก็โบราณเขาคงจะถือกันมั้งว่าการปั้นรูปตัวเองเนี่ยมันไม่ดี
อ๋อ
แล้วก็ อะไรเนี่ยเป็นคติของเขาเนี่ยคติคนโบราณนะแต่เรา
อืมครับ
<coughs> ก็แก้เคล็ดด้วยการให้คนอื่นมาขึ้นดิน ไงแล้วเราก็มาแต่งความเหมือน
อ๋อครับ
แก้เคล็ด
อ๋อก็เลยกลายเป็นประติมากรรมที่สวยงามอีกชิ้นหนึ่งอยู่บริเวณสวนหลังอาคารพิพิธภัณฑ์
ฮะแต่คนไทยเนี่ยบางทีถืออะไรผิดๆเหมือนกันนะเช่นสมมุติว่า
นะครับ
ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ควรปั้นรูปตัวเองเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีนะ
อ๋อ
มันทำให้เราไม่มีรูป เคารพต่างๆในสมัยอดีต อย่างสมัยกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเราไม่มีรูปบรรพกษัตริย์ ได้ดูเลย้นะเพราะว่าถือว่าการปั้นแล้วมันทำให้อายุสั้นเดี๋ยวผมว่าเลยไม่มีดูไง
โอ ใช่ใช่ใช่ อื
ขนาดจูเลียสซีซ่าเนี่ย
ม
ตายไปประมาณ 2,000 กว่าปีแล้วยังมีรูปอยู่
อ๋อ
แสดงว่าการที่ถือบางทีมันก็มีอะไรผิดๆที่ทำให้ไม่เกิดหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้ว
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้น ผมก็เลยคิดว่าเราควรจะทำลายความเชื่อตรงนี้ มันควรจะทำอะไรต่ออะไรไว้ให้มันมีหลักฐาน
ครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเพียงผลงานส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่คุณอายอดชายได้รังสรรค์เอาไว้แต่ฉบับเต็มๆชุดจัดหนักจัดเต็มเนี่ยอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์ซึ่งแต่ละชิ้นก็ล้วนมีเรื่องราวที่มาที่ไปที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องความผูกพันกับพระเอกรุ่นพี่ตลอดกาลมิตรชัยบัญชาส่วนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันครับ
ฝากเงินเป็นเรื่องง่ายๆ แค่มองหาตู้ฝากเงินของธนาคารกสิกรไทย ตู้ฝากโอน โดนใจ ด่วนไว ตลอดวัน ที่สามารถโอนเงินสดเข้าธนาคารไหนก็ได้ ฝากสะดวกรวดเร็วที่ตู้ฝากโอนโดนใจกว่า 2,700 ตู้ ที่สาขาธนาคารกสิกรไทยทั่วประเทศ และในพื้นที่ชุมชนใกล้บ้านคุณทั่วประเทศ ฝากได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องไปสาขา ไม่ต้องมีบัญชีกสิกรไทยก็ฝากเงินที่ตู้นี้ได้ สอบถามเพิ่มเติมโทร 02 888 88 88